สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังดิฉันธิดารัตน์พรหมมีนักวิชาการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสิทธิหลีกภัยเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณสิทธิคะ
สวัสดีครับคุณธิดารัตน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งของไทยในขณะนี้นะคะซึ่งส่งผลกระทบต่อสังคมไทยมากมายหลายด้านจังหวัดตรังเองก็เผชิญอยู่กับปัญหานี้คุณสิทธิคะปัญหาของจังหวัดตรังเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจากสถิตินะครับจากศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดสงขลาซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับอันประกอบไปด้วยจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลจังหวัดปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับจากสถิติที่ได้รับมาแสดงให้เห็นว่าจังหวัดตรังนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับโดยจากสถิติที่ได้รับมานะครับ ไตรมาสที่สามเดือนเมษาถึงมิถุนาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพบว่ามีคดียาเสพติดเกิดขึ้นในจังหวัดตรังทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คดีมากเป็นลำดับที่หนึ่งของเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับและในเวลาเดียวกันของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกจังหวัดตรังนั้นมีคดียาเสพติดเพิ่มขึ้นนะครับ สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง คดีมากเป็นลำดับที่สองของเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างเป็นรองก็เพียงแค่จังหวัดสงขลาเท่านั้นเองครับสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าจังหวัดตรังนั้นมียาเสพติดมากนะครับโดยจากสถิติที่ได้รับมานั้นพบว่ายาเสพติดที่ระบาดหนักที่สุดในจังหวัดตรังลำดับที่หนึ่งก็คือยาบ้าลำดับที่สองก็คือพืชกระท่อมและลำดับที่สามก็คือยาไอซ์นั่นเองครับ
คุณสิทธิคะยาเสพติดแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะแล้วก็อยากจะให้คุณสิทธิช่วยอธิบายถึงโทษที่ต้องได้รับตามกฎหมายหากมียาเสพติดไว้ในครอบครองค่ะ
ครับตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราเจ็ดได้แบ่งยาเสพติดออกเป็นห้าประเภทนะครับยาเสพติดประเภทที่หนึ่งคือยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงเช่นเฮโรอีนยาบ้ายาอียาเสพติดประเภทที่สองคือยาเสพติดประเภทชนิดให้โทษทั่วไปเช่นมอร์ฟีนโคเคอีนและก็ฝิ่นยาเสพติดประเภทที่สามคือยาเสพติดให้โทษทั่วไปที่มียาเสพติดให้โทษประเภทที่สองเป็นส่วนผสมได้แก่ยาแก้ไอผสมโคเคอีนยาเสพติดประเภทที่สี่นะครับได้แก่ยาเสพติดหรือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองเช่นอะเซติกแอนไฮไดรด์อะเซติกคลอไรด์และยาเสพติดประเภทที่ห้านะครับคือยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สี่อันได้แก่กัญชากระท่อมฝิ่นและก็เห็ดขี้ควายครับ โดยโทษที่ได้รับนะครับ การมียาเสพติดประเภทที่หนึ่ง ซึ่งเป็นยาเสพติดชนิดร้ายแรงไว้ในครอบครอง จะได้รับโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ส่วนการมียาเสพติดประเภทที่ห้าไว้ในครอบครองนั้น จะได้รับโทษต่ำกว่านะครับ ก็คือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
คุณสิทธิคะยังมีการแบ่งประเภทของยาเสพติดตามหลักเกณฑ์อื่นอีกไหมคะ
ครับ หากเราแบ่งยาเสพติดนะครับ ตามประเภทของการออกฤทธิ์ เราสามารถแบ่งยาเสพติดออกได้เป็น สี่ ประเภทครับ ประเภทที่หนึ่ง ยาเสพติดที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะครับ ได้แก่ยาอี ยาบ้า ซึ่งมีส่วนผสมของแอมเฟตามีนครับ ประเภทที่สอง ยาเสพติดที่ออกฤทธิ์กดประสาท อันได้แก่ฝิ่น เฮโรอีน หรือผงขาว และก็มอร์ฟีนครับ ประเภทที่สาม ยาเสพติดที่ออกฤทธิ์หลอนประสาท ได้แก่ แอล เอส ดี และ สี่ ยาเสพติดประเภทออกฤทธิ์ผสมผสาน ได้แก่กัญชาครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังมีโครงการอะไรบ้างคะที่เกี่ยวกับการช่วยลดปัญหายาเสพติดค่ะ
ครับ โครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากที่สุดนะครับ เรียกว่าโครงการแดครับ โดยแดนั้นมาจากภาษาอังกฤษสะกดก็คือ D A R E แด นะครับ โดย D นั้นมาจากคำว่า drug ที่แปลว่ายาเสพติด A นั้นมาจากคำว่า abuse ที่แปลว่าใช้ในทางที่ผิด R นั้นมาจากคำว่า resistance ที่แปลว่าต่อต้านขัดขืน E นั้นมาจากคำว่า education ที่แปลว่าการศึกษา รวมกันแล้วนะครับ โครงการนี้มีชื่อเป็นภาษาไทยว่า โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง โดยการนำของนายกิตหลีกภัย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ได้สนับสนุนงบประมาณให้ตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะครับ ส่งครูแดซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ ไปสอนน้องๆตามโรงเรียนต่างๆ เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด แล้วก็ปลูกฝังให้น้องๆนั้นมีทักษะในการปฏิเสธการเข้าไปข้องแวะกับยาเสพติดอีกด้วยครับ
อยากให้คุณสิทธิค่ะช่วยยกตัวอย่างโรงเรียนที่เคยเข้าร่วมโครงการแดกับอบจ.ตรังค่ะ
ครับ มีโรงเรียนต่างๆมากมายในจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ในทุกอำเภอที่เคยเข้าร่วมโครงการนี้ ขอยกตัวอย่างดังนี้นะครับ เช่น โรงเรียนตรังคริสเตียนในอำเภอเมืองนะครับ โรงเรียนตรังรังสฤษดิ์ของอำเภอย่านตะขาว โรงเรียนทุ่งยาวพดุงศิษย์ของอำเภอปะเหลียน โรงเรียนวัดช่องเปี่ยมราชที่อำเภอนายง โรงเรียนวัดเจริญร่วมเมืองที่อำเภอสิเกา โรงเรียนวัดควนเมาที่อำเภอรัศดา โรงเรียนบ้านคลองชีร้อมที่อำเภอกันตัง โรงเรียนลำพูราเรืองวิทย์ที่อำเภอห้วยยอดนะครับโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับ ได้สนับสนุนงบประมาณให้ตำรวจภูธรจังหวัดตรังดำเนินโครงการนี้มาตั้งแต่ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปีนี้นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีน้องๆนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับ โดยแบ่งออกเป็นน้องๆทั้งในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ ก็คือว่าการจับผู้ร้ายมาลงโทษนั้น เป็นการแก้ปัญหาแค่เพียงที่ปลายเหตุ แต่เราควรแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ โดยการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชนของเราด้วยครับ
ค่ะ คุณสิทธิคะนอกจากให้ครูแดไปสอนตามโรงเรียนต่างๆ แล้วอบจตรังยังมีการดำเนินการอย่างอื่นอีกไหมคะ
เราจะเห็นนะครับว่าในการแก้ปัญหายาเสพติดนั้น ครูแดเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่านะครับ แล้วก็ครูแดนั้นอาจจะขาดแคลนเนื่องมาจากว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ย้ายไปรับราชการที่จังหวัดอื่นนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง จึงได้สนับสนุนงบประมาณ ให้มีการฝึกอบรมครูแดเพิ่มเติมนะครับ โดยการฝึกอบรมครูแดเพิ่มเติมนั้น เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดตรังนะครับ โดยการฝึกฝนครูแดเพิ่มเติมในครั้งนั้น มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมด หกสิบสาม นายมาเข้าร่วมการอบรม โดยนอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในจังหวัดตรังแล้ว ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากจังหวัดอื่นๆ เช่นจังหวัดพัทลุงนะครับ แล้วก็มาไกลจากจังหวัดเชียงใหม่ก็มีนะครับ โดยผู้ที่มาเข้าร่วมการอบรมในครั้งนั้น จะได้รับความรู้จากวิทยากรทั้งหมด สิบสอง ท่าน จากหน่วยงานต่างๆ มากมายนะครับ เช่น กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด กองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบัญชาการตำรวจสันติบาล โรงเรียนนายร้อยตำรวจ กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว และสำนักงานจเรตำรวจครับ